อยากให้แฟนเก่ากลับมานะครับ อยากให้เขาเลิกกับคนใหม่ทำไงดีคะนะครับ ไอการที่ทำให้คนเลิกอะครับมันต้องใช้สั่งจิตผู้อื่นขยี้ครับ นะครับคุณต้องใช้สั่งจิตผู้อื่นขยี้ครับ สั่งจิตผู้อื่นคือวิธีการเปลี่ยนพฤติกรรมมนุษย์ นะครับพฤติกรรมของคนเวลาคนทำอะไรไปนะครับ อิทธิพลของการลงมือทำเกิดมาจากไหนมาจากสมองครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องเปลี่ยนวิธีคิดข้างในของเขาครับว่าเขาคิดอะไรครับ นะครับแล้วหลักการมันง่ายแค่นี้ครับคนเราวิ่งจาก pain ไป pleasure ครับคือวิ่งจากความเจ็บปวดไปหาความสุขวันนี้ถ้าเขาวิ่งออกจากคุณแสดงว่าคุณเป็นความเจ็บปวดแล้วเขาไปหามือที่สามแสดงว่ามือที่สามเป็นความสุข ง่ายมากครับเพราะงั้นวันนี้กระบวนการคือคุณต้องทำให้มือที่สามเป็นความเจ็บปวดแล้ววิ่งกลับมาหาคุณซึ่งเป็นความสุข นะแค่ไหมอันนี้อยู่ในสั่งจิตผู้อื่นนะครับ อืม